ระหว่างนี้เรามาพูดคุยเล่นกันดีกว่าไปเราสี่คนถึงมารวมตัวตรงนี้ได้
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะทำไม
คือเราตอนนี้นะครับทุกคนทุกคนอยู่ในรายการอะไร
เอแทน
Artist Road Show
โช แต่ว่าพี่เข้าใจว่าปอดจะพูดถึงอะไร
ถูก
ยังไม่ได้พูดเลย ยังไม่รู้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าสองสามวันที่ผ่านมาพวกเราหายไปทำอะไรกันมา
อ่าบอกเลยว่าตอนนี้ขาผมยังเจ็บอยู่เลย
อ่า
เออปวดเหมือนกันฮะ ทั้งตัวเลย
อืมทางใจด้วย
อุ้ยไปทำอะไรมาเจ็บใจอ่ะ
ไม่มีฟอร์ดอยู่ข้างๆไง ผมกลับบ้านแล้ว โอเค วันนี้เราจะมาบอก detail คือทุกคนครับ นอกเป็น ArtistRoadshow แล้วเนี่ย
อ่า
เราจะมีเขาเรียกว่าเป็นรายการวาไรตี้
อ่า
ให้ทุกคนได้ติดตามด้วย
อ่า
วาไรตี้หน้าใหม่จากนักแสดงหน้าใหม่
เพราะว่า
ไม่ไม่เพราะว่าไม่มีอะไร ผมขอร้องแล้วก็ คือรายการนี้ชื่อรายการว่าอะไร
You Sure Me Tour ครับผม
อ่า ชื่อและชื่อไทยชื่อว่า
เพื่อนซ่าท้าตัวป่วน ไม่น่าใช่
ใช่ไหมทราบกันเถอะไม่มีอะไรครับ
อ่ะ จะว่า You Sure Tour ครับผมทัวร์
มันมีชื่อภาษาไทยด้วยใช่ไหมจริงๆอ่ะ
มีด้วย
ที่เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราแบบซ้อมมันอยู่ข้างหลัง
เราเราเมื่อกี้เราอูมไปแล้วหนึ่งทีแต่
ใช่
อ่า
แต่เราลืมแล้วว่าเราโฟกัสสคริปต์อันนี้อยู่
แต่แต่จำไม่ได้
โอเคครับ ซึ่งรายซึ่ง detail หรือว่าความสนุกของรายการเนี่ยทุกคน ทุกคนจะได้เห็นเขาเรียกว่าสามเกลอเมื่อกี้นี้ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆ
อ่า
ภายในเขาเรียกว่า
ไทยแลนด์
เอ่อไทยแลนด์
อ่าใช่
พร้อมกับ special guest พิเศษ ซึ่งในแต่ละ EP เนี่ย
yeah
จะไม่เหมือนกันเลยใช่
ใช
ใช่แต่
่
แต่
เรามี inter fan เยอะมาก
อ่า
เรามีล่ามให้
ลบมีล่าม
อ่า
รับบทเป็นล่ามนะครับ
เดี๋ยว I will be your English translator for you guys.
สุดยอดมาก
อ่ะยังไงจ๊ะคุณล่ามของเรา
โอ้โหตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
เอาแค่เอาแค่รายการแค่รายการเมื่อกี้
แค่รายการแค่
อ่า
อ่า
รายการ
ครับก็ uh, all I want to say is that uh, this show is called AplanartistRoadshow. Yes, and uh, it is a variety show that uh, these three people, Barcode, Min, and PPE, uh, is a host of us, and we are a special guest. On each episode, we'll go on tour around Thailand, so we will have a special guest like us, thomaskong, Pifon, and P.
Peace yes
P?
Yes yes
Yeah.
thank you
Yes, and it'll be a lot of fun because we did a lot of activities together. So uh, please uh, follow, uh, follow for our variety show and also we really want to have fun with you guys today.
เก่งมาก
อ่าเก่งมาก
โอเคแล้วตอนนี้
อยากอยากพูดภาษาจีนใช่ไหมครับเมื่อกี้
เออ นี่เคย说中文吗
อ้าว
อ่าหมอหมอบอกถึงพี่เหรอเมื่อกี้
ใช่
可以说一点点แต่พูดยาวหน่อยไม่ได้นะจ๊ะ โอเคแต่ตอนนี้
ตอนนี้
ศิลปินของเราพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วแล้ว
ไปชมโชว์เท่ๆจากต้องบอกไหมว่าจากใคร เรียกว่า
ชมโชว์
มักเน่สุดหล่อ
มักเน่สุดหล่อ
ทำการบ้านมา
ยังไงโทมัส
ครับแฮชแท็กในงานนี้นะครับก็จะเป็น A Plan Artist Roadshow นะครับ ใน X ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับ
ครับผม
ใช่ครับก็วันนี้นะครับใครถ่ายรูปถ่ายคลิปหรือว่าอยากติดตามสถานการณ์อีเวนต์ในวันนี้นะครับ ก็ฝากเข้าไปดูในแฮชแท็กด้วยนะครับ a p a n Artist Roadshow นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้มันเสียเวลา เราขอเชิญ โชว์ต่อไปของมาแนวเราปาโค